สวัสดีครับ ข้อสอบคณิตศาสตร์ ป สี่ ข้อสอบ TEDET ในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในรอบ All star ในส่วนข้อสอบระดับยากนะครับ สำหรับข้อที่ ยี่สิบเอ็ด ก๊อกน้ำ A มีอัตราการไหลของน้ำคงที่ออกมาคงที่ และท่อน้ำทิ้ง B ก็มีอัตราการไหลของน้ำที่ปล่อยออกมาคงที่ จากรูปด้านล่างกราฟิกด้านขวาแสดงปริมาณน้ำที่อยู่ในภาชนะทางด้านซ้าย ที่เวลาต่างๆ เมื่อนะครับเริ่มต้นภาชนะใบนี้มีน้ำอยู่ปริมาณหนึ่งนะครับ จากนั้นก็ปล่อยน้ำออกจากภาชนะผ่านท่อน้ำทิ้ง B ระหว่างปล่อยน้ำทิ้งก็เปิดก๊อกน้ำ A เติมน้ำลงไปในภาชนะดังกล่าวเป็นเวลา ห้า นาที ดังภาพนะจงหาว่าปริมาณน้ำไหล หนึ่ง นาทีของก๊อกน้ำ A เป็นกี่ลิตรนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องดูว่าถ้าเกิดเราไม่เปิดก๊อกน้ำเนี่ยน้ำจะไหลออกเท่าไหร่นะครับ ดูว่าอัตราการไหลของ B เท่าไหร่ ก็นะครับดูจากนะครับน้ำไหลออกตอนแรกยังไม่เปิดนะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบ อ่าลบด้วยนะครับแปดสิบหกนะครับช่วง หก นาทีนะครับ อ่าหนึ่งร้อยสี่สิบลบแปดสิบหกก็ได้ ห้าสิบสี่ ลิตรครับอ่าเป็นเวลา หก นาที ถ้า หนึ่ง นาทีก็เอา ห้าสิบสี่ หารด้วย หก ก็จะได้ เก้า ลิตรต่อนาที ดังนั้นนะครับช่องทาง A ที่ปล่อยน้ำออกก็คือน้ำจะไหลออก เก้า เก้า ลิตรต่อนาทีนะครับ ทีนี้เขาก็เปิดน้ำเข้าไปในช่วงนาทีที่ หก ถึงนาทีที่ สิบเอ็ด นะครับ เราก็จะพบว่าน้ำเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบหก ครับ นะครับ จาก แปดสิบหก หนึ่งร้อยยี่สิบหก ลบ แปดสิบหก ก็ได้ สี่สิบ ลิตรนะครับ สี่สิบ ลิตรน้ำเพิ่มภายใน ห้า นาทีนะครับ ดังนั้นนาทีละเท่าไหร่นะ ก็ สี่สิบ หารด้วย ห้า ก็คือ แปด ลิตรต่อนาทีนะครับ ทีนี้ระหว่างที่เปิดน้ำเนี่ยน้ำก็ไหลออกไปด้วยนะครับ ดังนั้นก๊อกน้ำ A ก็จะเป็น เก้า บวก แปด ได้ สิบเจ็ด ลิตรต่อนาทีนะครับ ดังนั้นก๊อกน้ำนะครับ A นั้น จะมีอัตราการปล่อยน้ำอยู่ที่ สิบเจ็ด ลิตรต่อนาที คำตอบคือ สิบเจ็ด ครับ ทีนี้มาดูที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง นั้นพูดถึงการ คำนวณนะครับทีนี้เขาให้โจทย์มานะครับ บอกว่า A ดอกจิก B เท่ากับนะครับ A คูณแปดบวกด้วย B คูณเก้านะครับ ลบด้วยเจ็ดนะครับ แล้วก็ให้คำถามมาสี่เหลี่ยมดอกจิกห้าวงเล็บอ่าแล้วก็ดอกจิกสามเท่ากับเจ็ดเจ็ดสองนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็กำหนดให้ อ่าบางส่วนมันเป็นตัวแทนก่อนก็คือสี่เหลี่ยมดอกจิกห้าเท่ากับ A แล้วก็สี่เหลี่ยมตัวนี้ผมให้เป็น C นะครับ ก่อนอื่นก็นะครับก็แทน A เข้าไปก่อน นะก็จะเป็น A ดอกจิกสามนะครับเท่ากับนะครับอ่าก็คือยุบตัวนี้ให้เป็น A นะครับ A ดอกจิกสามเท่ากับ A คูณแปดบวกด้วยสามคูณเก้าลบเจ็ด เท่ากับเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสองนะครับอ่าเอาในวงเล็บคูณก่อนสาม เก้า สาม เก้านะครับยี่สิบเจ็ดนะยี่สิบเจ็ดตัวนี้ลบเจ็ดก็เหลือยี่สิบครับ ก็จะได้ แปด เอ บวก ยี่สิบ เท่ากับ เจ็ดเจ็ดสอง นะครับ ย้าย ยี่สิบ มาลบนะครับ ก็จะได้ แปด เอ เท่ากับ เจ็ดร้อยห้าสิบสอง เอ เดียวเท่ากับ เก้าสิบสี่ นะครับ ย้าย แปด มาหารตัวนี้ ก็จะได้ A เท่ากับ เก้าสิบสี่ จากนั้นเอา เก้าสิบสี่ มาคำนวณครับ ก็จะได้ว่า C ดอกจิก ห้า เท่ากับ เก้าสิบสี่ นะครับ ก็แทนเข้าไปเลยนะครับ อ่า ก็จะได้ แปด ซี บวกด้วย ห้า คูณ เก้า ลบด้วย เจ็ด เท่ากับ เก้าสิบสี่ ห้า เก้า ก็ สี่สิบห้า ครับ สี่สิบห้า ลบ เจ็ด ได้ สามสิบแปด จากนั้นย้าย สามสิบแปด ไปลบ เก้าสิบสี่ ก็ได้ ห้าสิบหก อ่า แปด ซี เท่ากับ ห้าสิบหก C เดียวก็เท่ากับ เจ็ด ดังนั้นคำตอบตัวนี้ก็คือ เจ็ด ครับ ทีนี้มาดูข้อที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม นั้นนะครับ ค่อนข้างซับซ้อนนะนะครับ สมกับเป็นข้อสอบรอบ <laughs> รอบ All star นะครับ <laughs> รอบ All star นี่จะเป็นข้อสอบที่ยากยากมากนะครับ ดังนั้นนะครับ ผมก็เลยสังเกตว่าพอหลังจากนั้นก็จะไม่มีการสอบรอบ All star อีกทีนึงนะครับ เพราะว่ามันยากเกินนะครับ อ่า ทีนี้มาดูครั้งที่หนึ่งนะครับ เขาบอกว่ารูปแบบการคูณ ยี่สิบสี่ คูณกับ ยี่สิบสาม นะครับ ครั้งที่หนึ่ง ยี่สิบสี่ ครั้งที่สอง ยี่สิบสี่ คูณ ยี่สิบสาม ครั้งที่สาม ยี่สิบสี่ คูณ ยี่สิบสาม คูณ ยี่สิบสี่ ครั้งที่สี่ ยี่สิบสี่ คูณ ยี่สิบสาม คูณ ยี่สิบสี่ คูณ ยี่สิบสาม ครั้งที่ห้า ยี่สิบสี่ คูณ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ คูณ ยี่สิบสาม คูณ ยี่สิบสี่ นะ ก็เพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ เพิ่มไปเรื่อย เขาถามบอกว่าผลคูณในครั้งที่ร้อยนะ หลักหน่วยเป็นเลขโดดใดนะครับ ครั้งที่หนึ่งก็ลงท้ายด้วยสี่ ครั้งที่สอง สามคูณสี่ได้สิบสอง ก็ลงท้ายด้วยสองนะครับ ครั้งที่สามคูณยี่สิบสี่เข้าไปก็เอาสองตัวนี้คูณสี่ก็ได้แปด แล้วถัดมาก็ครั้งที่สี่ก็เอายี่สิบสามคูณเข้าไปนะครับ ตัวนี้ลงท้ายด้วยแปดคูณยี่สิบสามคูณด้วยสามก็ได้ยี่สิบสี่นะ จากนั้นก็นะครับคูณยี่สิบสี่เข้าไปอีกที สี่คูณสี่ได้สิบหกนะครับ ดังนั้นเราจะเห็นว่าตัวเลขท้ายเนี่ยนะครับ มันจะเปลี่ยนแปลงไปนะครับ เมื่อเราเพิ่มขึ้นไปเรื่อย เราจะพบว่าหลักหน่วยก็คือ สี่ สอง แปด สี่ หก แปด สอง หก นะครับ อ่า แล้วก็วนมาที่ สี่ สอง อีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าเป็นการเฉลยของ TEDET เนี่ย เขาก็จะดูว่าครั้งที่ร้อยนั้นนะครับ เป็นเท่าไหร่นะครับ ครั้งที่ร้อยเป็นเท่าไหร่ เราก็จะเห็นว่าครั้งที่ร้อยเนี่ยนะครับ มันมีเลขนะครับ วนกันไปอยู่เป็นแปดชุดนะครับ ก็คือ สี่ สอง แปด สี่ หก แปด สอง หก นะครับ ก็เอาแปดตัวนี้ไปหารด้วยหนึ่งร้อย อ่า แปดหารหนึ่งร้อยก็ได้สิบสองครับ เศษอยู่สี่นะครับ เศษอยู่สี่ ตัวนี้ก็นับเศษไปครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ดังนั้นเลขท้ายที่ลงท้ายก็คือสี่นะครับ เพราะว่ามันเศษสี่ ทีนี้ถัดมาเนี่ย วิธีการอีกวิธีการหนึ่งก็คือ ถ้าเราดูแล้วนะครับ คูณกัน สิบ ครั้งลงท้ายด้วยสองนะครับ ผมก็มองให้ให้มองเป็นเลขชุด สิบ ตัวนะครับ เลขท้ายคูณเอ่อเลขคูณกันนะครับ เลขท้ายจะลงท้ายด้วยสองนะครับ ถ้าเรามาคูณกัน สิบ ครั้ง สิบ คูณกับสิบนะครับ ก็จะได้ ยี่สิบ ใช่ไหมครับสองคูณสองได้สี่นะครับ เอาสิบนะครับ มาคูณอีกทีหนึ่งนะสิบชุด ชุด สิบ ตัวนะครับ มาคูณอีกทีก็จะได้ซอยคูณสองได้แปดนะครับ เอาสิบมาคูณอีกทีก็แปดคูณสองได้สิบหก นะครับ สิบหกนะครับ ก็เอาหกคูณสองก็ได้ยี่สิบสองครับหกคูณสองได้สิบสอง สองคูณสองได้สี่นะครับสี่คูณสองได้แปด แปด สอง สิบหก หก สอง สิบสอง แล้วก็สองคูณสองได้สี่ ดังนั้นในครั้งที่หนึ่งร้อย ก็จะลงท้ายด้วยสี่เช่นเดียวกันนะครับ ก็นะครับอ่าอันนี้เป็นวิธีที่สองนะครับ วิธีแรกก็มองคล้ายๆกับของข้อสอบ TEDET ครั้งที่สองก็ดูเป็นชุดสิบนะครับ ชุดสิบ ทีนี้ การใช้เป็นชุดสิบเนี่ยมันจะต้องคูณกันเยอะมากนะครับ ผมมองว่าดูจากโจทย์นี่แหละนะครับ ง่ายกว่านะ จะเห็นว่าครั้งที่สี่มีการคูณกันนะครับสี่ตัวนะครับสี่ตัวก็คือ ยี่สิบสี่คูณยี่สิบสามคูณยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ คูณยี่สิบสามนะครับอ่าตัวนี้นะครับก็จะลงท้ายด้วยสี่นะครับ ชุดตัวนี้นะครับสี่ตัวนี้นะครับลงท้ายด้วยสี่นะครับ ถ้าเรามองว่าตัวเลขหนึ่งชุดนะมีสี่จำนวนนะครับ เราก็จะต้องเอามาคูณกันอยู่ ยี่สิบห้า ชุดนะครับคูณกันอยู่ ยี่สิบห้า เพื่อให้ครบ หนึ่งร้อยนะครับ เรามาสังเกตดูนะครับ ชุดที่หนึ่งก็คือสี่ครับ เอาชุด มาคูณกันอีกครั้งหนึ่งเป็นสองชุดที่สองนะสี่คูณสี่ ได้สิบหกครับ จากนั้นนะครับหกตัวนี้คูณสี่ก็ได้ยี่สิบสี่นะครับ หน่วยก็คือสี่ครับสี่คูณสี่ได้สิบหกนะครับหกตัวนี้คูณสี่ได้ยี่สิบสี่ อ่าสี่ตัวนี้คูณสี่ได้สิบหกนะครับ จะสังเกตดูว่านะครับมันมี pattern นะครับ ก็คือถ้าเป็นเลขคี่นะชุดคี่นะชุดหนึ่งชุดสามชุดห้าจะลงท้ายด้วยสี่ชุดสองชุดสี่ชุดหกจะลงท้ายด้วยหกนะครับ ดังนั้นถ้าเป็นชุดเลขคี่ก็จะเป็นลงท้ายด้วยสี่ชุดเลขคู่ก็จะลงท้ายด้วยหก ยี่สิบห้าเนี่ยเป็นเลขคี่ครับก็ลงท้ายด้วยสี่นะครับคำตอบคือสี่นะครับอ่าอันนี้ก็คือเป็นวิธีอีกวิธีการหนึ่งนะครับ อันที่ผมแนะนำนะ มองตัวเลขนะครับอ่าให้เป็นสี่ชุดนะครับ ซึ่งเราต้องคูณอยู่ ยี่สิบห้า ครั้งนะครับ แต่การคูณแต่ละครั้งนั้นนะครับ เราจะพบว่านะครับชุดที่เป็นเลขคี่ลงท้ายด้วยสี่ ชุดที่เป็นเลขคู่ลงท้ายด้วยหก ยี่สิบห้า เป็นเลขคี่ก็ลงท้ายด้วยสี่ครับคำตอบคือสี่นะครับ ทีนี้มาดูข้อที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ นั้นนะครับ ก็ให้โจทย์มานะครับ เกี่ยวกับการเลี้ยงวัวกับเลี้ยงม้านะครับ วัวแต่ละตัวกับม้าแต่ละตัวกินน้ำเท่ากันและทุกวันกินเท่าเดิม นะครับ แล้วก็โจทย์ของมันสมการของมันก็คือวัวหกตัวนะครับ A ให้เป็นวัว B เป็นม้านะครับ วัวหกตัวก็ หก เอ ม้าสี่ตัวก็ สี่ บี นะครับ อ่า หก เอ บวก สี่ บี เท่ากับ สี่สิบสอง นะครับ ก็คือปริมาณน้ำที่กินนะ จากนั้นนะครับวัว สิบห้า ตัวก็เป็น สิบห้า เอ ม้า เจ็ด ตัวก็เป็น เจ็ด บี นะครับ กินน้ำไป แปดสิบเจ็ด ลิตรนะครับ อันนี้ก็คือสมการที่หนึ่ง สมการที่สอง ดังนั้นนะครับเราจะเห็นว่าเราจะทำยังไงให้ขจัดตัวใดตัวหนึ่งออกก่อนนะครับ เพื่อจะได้คำตอบนะครับ ตัวนี้เป็น หก ตัวนี้เป็น สิบห้า นะครับ ถ้าเรานะครับสังเกตดูสมการที่หนึ่งเป็น หก สี่ สี่สิบสอง มันสามารถหารสองให้เหลือ สาม ได้นะครับ แล้วค่อยคูณด้วย ห้า ดังนั้นตัวนี้นะครับสมการที่หนึ่งเนี่ยนะครับหารด้วยสองคูณด้วยห้านะครับ หก เอ หารด้วยสองก็เหลือ สาม เอ คูณด้วยห้าก็ได้ สิบห้า เอ นะครับ ดังนั้นเราจะได้ สิบห้า เอ สี่ บี ตัวนี้นะครับหารด้วยสองก็เหลือ สอง บี คูณด้วยห้าก็ได้ สิบ บี นะครับ ตัวนี้ สี่สิบสอง หารด้วยสองก็ได้ ยี่สิบเอ็ด คูณด้วยห้าก็ได้ หนึ่งร้อยห้า ครับ ดังนั้นในตัวสมการที่สามเราก็จะได้ สิบห้า บวกด้วย สิบห้า เอ บวกด้วย สิบ บี เท่ากับ หนึ่งร้อยห้า นะครับ จากนั้นเอามาลบกันนะครับ ก็เอาตัวนี้ตั้งนะครับ เอาตัวนี้ตั้งแล้วลบด้วยตัวนี้นะ สิบ บี ลบด้วย เจ็ด บี ก็เหลือ สาม บี นะครับ ตัวนี้ หายกันนะครับ ก็คือ สิบห้า เอ ลบ สิบห้า เอ หายกัน จากนั้นเอาตัวนี้มาตั้งแล้วลบด้วยตัวนี้ก็ได้ สิบแปด ครับ อ่า หนึ่งร้อยห้า ลบด้วย แปดสิบเจ็ด ก็ได้ สิบแปด b เดียวนะครับ สาม บี เท่ากับ สิบแปด b เดียวก็เท่ากับ หก ทีนี้ก็เอา b ตัวนี้ไปแทนใน สมการที่สามครับอ่านะครับ เอา b ตัวนี้ไปแทนในตัวที่หนึ่งครับอ่า b ตัวนี้ไปแทนที่หนึ่งนะครับ เอา b ตัวนี้ไปแทนในหนึ่งนะครับ b ตัวนี้ไปแทนในสมการที่หนึ่งอ่า นะครับ เอา b ตัวนี้ไปแทนในสมการที่หนึ่งนะครับอ่าก็คือตัวนี้ หก เอ บวกด้วย สี่ บี b เรารู้แล้วคือ หก ก็ สี่คูณหก ครับ เท่ากับ สี่สิบสอง สี่ หก ยี่สิบสี่ นะครับ ย้าย ยี่สิบสี่ มาลบ สี่สิบสอง ก็ได้ สิบแปด หก เอ เท่ากับ สิบแปด a เดียวก็เท่ากับ สาม ครับ จากนั้นนะครับรู้ a รู้ b ก็แทนไปเลยครับ เขาบอกว่าวัว สี่ ตัวก็เป็น สี่ เอ ม้า หก ตัวก็เป็น หก บี ครับ อ่า สี่คูณสาม ครับ เพราะว่า a คือ สาม นะ b คือ หก ก็ หกคูณหก นะครับ สี่คูณสาม ได้ สิบสอง หกคูณหก ได้ สามสิบหก นะครับ สิบสอง บวก สามสิบหก ได้ สี่สิบแปด คำตอบก็คือว่าต้องใช้น้ำอยู่ สี่สิบแปด ลิตรครับ ทีนี้มาดูข้อที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า นั้นนะครับ สังเกตดูนะครับก็จะเป็นตัวเลขวงขดเป็นวงวงวงนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า แล้วก็เป็นหนึ่งใหม่นะครับก็ไล่ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า แล้วก็หนึ่งใหม่นะครับดังนั้นแสดงว่าตัวเลขมันจะเพิ่มขึ้นทีละหนึ่งแล้วก็สุดท้ายมันจบอยู่ที่เพิ่มขึ้นนะครับจากสิบห้าก็จะเป็นหนึ่งนะครับแต่คำถามคือเขาบอกว่าแรงเงาอะนะ แรงเงาในครั้งที่ยี่สิบเนี่ยเป็นจำนวนใดนะครับแรงเงาก็เป็นสอง สิบ สาม สิบเอ็ดแล้วก็ไปเรื่อยๆนะนะครับแต่ผมให้สังเกตดู นะครับวงที่หนึ่งนะครับก็คือสอง อ่าแล้วก็สิบ สาม สิบเอ็ดนะครับนะสังเกตดูถ้าเป็นวงเลขคี่นะครับก็คือสอง นะครับสอง สามนะครับ แล้วถ้าเป็นวงเลขคู่ก็สิบ สิบเอ็ดนะครับดังนั้นตัวเลขตัวนี้นะครับถ้าเรานับไปเรื่อยนะนะครับนับไปเรื่อยก็คือว่า เลขอ่า คี่ก็คือนะครับสอง อ่าสาม สี่ ห้า หกนะครับก็ไล่ไปนะวงที่หนึ่งไปจนถึงวงที่สิบ สิบเอ็ดไปถึงสิบสองนะครับก็จะดูเฉพาะวงเลขคี่นะครับจะเพิ่มขึ้นทีละหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดนะครับอ่าทีนี้ถ้าเป็นวงเลขคู่ก็จะเป็นสิบ สิบเอ็ดนะครับสิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้านะครับพอต่อไปเนี่ยเป็นไงครับพอสิบห้าแล้วก็ต้องปรับเป็นหนึ่งครับเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ดังนั้นวงที่ยี่สิบนะครับตรงแรงเงาก็คือเลขสี่ครับนะครับจำนวนนั้นก็คือเลขสี่นะหรืออีกจะดูอีกวิธีหนึ่งครับคือไม่สนใจตัวเลขคู่เออเลขคี่ครับไม่สนใจวงเลขคี่นะสนใจเฉพาะวงเลขคู่เพราะว่านะครับเรารู้ว่าวงเลขคู่มันจะเพิ่มทีละหนึ่งนะครับจากสิบไปสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามนะครับวงเลขคู่ก็คือสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ตัวเลขมันจะเพิ่มยังไงนะครับมันก็จะเพิ่มเป็นสิบเป็นสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกได้ไหมไม่ได้มันจะปรับเป็นหนึ่งแล้วครับอ่ามันจะปรับเป็นหนึ่งนะก็เริ่มนับหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับดังนั้นวงที่ยี่สิบคือเลขสี่จำนวนนั้นก็คือสี่นะครับดังนั้นวิธีการก็ขึ้นอยู่กับเราครับสามารถดูได้หลายแบบนะครับอ่าเราก็สามารถดูได้เฉพาะวงที่เป็นเลขคี่ก็ได้นะไม่จำเป็นต้องไปดูทั้งคู่คี่เพราะว่าเสียเวลาดูเลขคี่นะครับเราก็ตอบก็คือสี่ครับคำตอบข้อที่ยี่สิบห้าก็คือสี่ทีนี้มาดูที่ยี่สิบหกนะครับให้กระดาษสี่เหลี่ยมพื้นผ้ามาสิบห้าจุดนะครับแล้วก็นะครับต้องการแบ่งนะครับ แบบใดแบบหนึ่งต้องการแบบแบ่งแบบหนึ่ง ที่กระดานนะครับแบ่งกระดาษออกแล้วเป็นสองชิ้นที่มีรูปร่างแบบเดียวกันมีขนาดเท่ากันนะครับตัดตามส่วนของเส้นตรงที่ลากผ่านสิบห้าจุดนี้นะครับยกตัวอย่างเช่นตัวนี้นะครับตัดออกเป็นสองชิ้นตามเส้น จงหาว่าการตัดแบ่งกระดาษที่แตกต่างกันนั้นมีทั้งหมดกี่แบบนะครับถ้าแบ่ง ถ้านับนับรวมการแบ่งในตัวอย่างด้วยนะครับถ้าหมุนหรือพลิกได้แบบเดียวกันก็นับเป็นแบบหนึ่งนะครับนับตัวนี้ด้วยนะนะครับทีนี้มาดูนะครับ แบบแรกนะตัดง่ายๆคือตัดครึ่งครับนะแบบที่สองนะครับก็ทะแยงตัวนี้ก็ยังได้นะครับ อ่าแล้วก็หมุนแกนมานิดนึงนะครับก็จะได้สองส่วนเท่ากันนะ หรือเป็นมุมเลยครับก็เป็นแบบที่สาม หรือเป็นด้านแนวนอนก็เป็นแบบที่สี่นะครับหรือจะเป็นแบบนี้นะครับเป็นแบบที่ห้า แล้วก็แบบที่หกนะครับคล้ายๆกับตัวอย่างนะแบบที่หก แบบที่เจ็ดครับอ่าวนมานะครับจากจุดนี้ก็วนมาจุดนี้นะแบบที่แปดนะครับแบบที่เก้านะครับดังนั้นเราจะตัดได้อยู่เก้าแบบนะครับข้อที่ยี่สิบหกก็คือมีเก้าแบบครับ ทีนี้มาดูข้อที่ยี่สิบเจ็ดข้อที่ยี่สิบเจ็ดนั้นนะครับอ่าเป็นเกี่ยวกับนาฬิกานะดัดแปลงนาฬิกาให้วิ่งตรงกันข้ามนะครับอ่าสวนทางนะตรงกันข้ามตรงกันข้าม อ่าก็คือนะครับอ่ายังแต่ว่าอัตราการหมุนก็ยังเท่าเดิมอยู่นะครับก็คือหมายว่าเข็ม ยาวหนึ่งรอบเท่ากับเข็มสั้นจะขยับไปหนึ่งช่องนะครับก็เหมือนกับนาฬิกาปกติแต่หมุนกันละคนละทางนะครับถ้าเที่ยงวันของวันหนึ่งนาฬิกาของชาลีแสดงเป็นแปดนาฬิกา สี่สิบนาทีนะครับแปดนาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับ หลังจากเที่ยงวันนั้นไปกี่นาทีนาฬิกาของชาลีจะแสดงตรงกับเวลา จริงในครั้งแรกนะครับ เราก็มาดูกันแปดนาฬิกาสี่สิบนะครับ แปดนาฬิกาสิบก็จะเห็นรูปสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ ถ้าเรานะครับบอกว่าหลังเที่ยงครับหลังเที่ยงนะหลังเที่ยงก็แสดงว่าไม่เจอแปดนาฬิกาแล้ว ตัวถัดไปที่จะต้องเจอก็คือยี่สิบนาฬิกาสี่สิบนาทีครับ หลังเที่ยงไปนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเวลายี่สิบนาฬิกาสี่สิบนาที ทีนี้จากเที่ยงไปนะครับ ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบนั้นจะเป็นกี่นาทีครับก็เอานะครับยี่สิบไปลบสิบสองครับข้อที่สิบสองคือเที่ยงก็จะได้แปดชั่วโมงนะครับแปดชั่วโมงสี่สิบนาที เอาแปดคูณหกสิบก็ได้นะครับสี่ร้อยแปดสิบ บวกสี่สิบเศษก็จะได้ห้าสิบ ห้าร้อยยี่สิบนาที ดังนั้น นะครับเวลามันนะครับอาจจะเดินไป สี่ ห้าร้อยสี่สิบนาทีทีนี้นาฬิกามันเดินสวนกันว่าจะหารสองครับอ่านะครับนาฬิกาปกติก็เดินทางหนึ่งนาฬิกาที่ออกแบบมาก็เดินอีกทางหนึ่งสวนทางกันก็คือครึ่งครึ่งครับมาเจอกันครึ่งทางนะครับครึ่งทางตัวนี้ก็เอาสอง ห้าร้อยยี่สิบนาทีเนี่ยมาหารสองครับอ่าเพราะพอมันอ่าหารครึ่งเนี่ยจะมาเจอกันพอดีนะครับมันก็จะเจอกันนะครับเข็มนาฬิกาจะตรงกันพอดี อ่าดังนั้นนะครับหารสองตัวนี้นะครับห้าร้อยยี่สิบหารสองก็ได้สองร้อยหกสิบนาที ดังนั้นนะครับหลังจากเที่ยงวันไปสองร้อยหกสิบนาทีนะนาฬิกาของชาลีจะแสดงเวลาตรงกับเวลาจริงเป็นครั้งแรกนะครับก็คือสองร้อยหกสิบครับ ทีนี้มาดูข้อที่ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด นั้นนะครับ เรียงตามจำนวนความสัมพันธ์ดังรูปนะครับ เขาเรียงไงอะนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็วนมา ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็วนมา สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก นะครับ อันนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเรามาสังเกตดูตัวเลขอะหลักเนี่ย ตัวเลขหลักเนี่ยมันจะเหมือนเลขยกกำลังครับ หนึ่ง ยกกำลังหนึ่ง สอง ยกกำลังสองได้สี่ สาม ยกกำลังสองได้เก้า สี่ ยกกำลังสองได้สิบหกนะครับ อ่ะ อันนี้ก็คือความสัมพันธ์ของตัวเลข กำหนดสัญลักษณ์ต่อไปนี้ให้ในการอ่านค่าจากตาราง ถ้าหนึ่งนะครับ อ่า ตัวในตะกร้านะครับ <laughs> อ่า หนึ่งคอมมาสองก็คือสี่ครับ อ่า ก็คือแถวที่หนึ่งนะครับ แถวที่หนึ่งหลักที่สองนะ ก็คือสี่ก็คือตัวนี้นะครับ อันนี้ก็คือวิธีการอ่านสัญลักษณ์ แต่ถ้าเกิดนะครับ อ่า ในตะกร้าก็คือ สิบเอ็ด คอมมาสิบหก นะครับ หารด้วย a b แล้วเท่ากับ สาม สอง สาม สอง คือตัวไหน แถวที่สามนะครับ หลักที่สองก็คือหกนะครับ ตัวนี้ก็คือหกนะ แต่ตัวอื่น โอ้โห ตัวเยอะ เยอะมากเลย ตัวนี้ไม่รู้นะ นะครับ เพราะมันลดตารางแล้ว นะ ตัวนี้ก็แทนไปก่อนก็คือหกครับ อ่ะ ตัวนี้คือหก จากนั้นค่อยมาหา สิบเอ็ด นะครับ กับ สิบหก นะ สิบเอ็ด สิบหก คืออะไรนะ ทีนี้นะครับ สิบเอ็ด สิบหก เราก็จะรู้ว่านะครับ มันอยู่ที่หลักที่ สิบหก นะครับ สิบหก ก็ สิบหก ก็คือ หก หก เท่าไหร่ครับ หก คูณ สิบ สิบหก คูณ สิบหก ได้ สองร้อยห้าสิบหก ครับ อ่า ทีนี้จะเห็นว่าตัวเลขมันลดลงไปเรื่อยๆนะ นะครับ ตัวเลขมันลดลงเรื่อยๆนะครับ ก็คือจาก สิบหก สิบห้า สิบสี่ สิบสาม นะครับ ดังนั้นนะครับ อ่า ตัวที่เป็นแถว อ่า แถวหนึ่งหลักที่ สิบหก ก็คือ สองร้อยห้าสิบหก ครับ อ่า ถ้าเป็นลงมาหนึ่งแถวก็จะเป็นลดลงหนึ่งนะครับ ก็คือ สองห้าหก ลบหนึ่ง ก็ สองห้าห้า ทีนี้นะครับ แถวที่ สิบเอ็ด ล่ะ เพราะว่าตัวนี้คือ สิบเอ็ด นะครับ แถวที่ สิบเอ็ด ก็เอา สิบเอ็ด ลบหนึ่ง ก็คือ สิบ ครับ จากนั้นเอา สิบ ตัวนี้ไปลบที่ สองห้าหก ก็จะได้ สองสี่หก นะครับ ซึ่งตัวนี้เราก็จะรู้ว่า สิบเอ็ด สิบหก ตัวนี้ก็คือ สองร้อยสี่สิบหก ครับ ทีนี้ผมก็มาทำเป็นตารางให้ เพราะจะได้ไม่งงครับ อ่า ตัวนี้เราก็จะพบความสัมพันธ์ว่านะครับ อ่า ผมใช้นะครับหลักเป็น C นะครับ แถวเป็น R นะครับ อ่า หลักเป็น C แถวเป็น R นะครับ เราจะเห็นว่า สอง สี่ สิบหก อ่า สอง สี่ เก้า สิบหก ยี่สิบห้า สาม หก สี่สิบเจ็ด และ สี่สิบเก้า อันนี้ก็คือเลขกำลังสองครับ อ่า ดังนั้น สิบหก คูณ สิบหก ก็ได้ สองร้อยห้าสิบหก นะครับ ทีนี้นะครับ ตัวเลขมันจะลดหลั่นไปเรื่อยๆนะครับ เขาบอกว่า อ่า แถวที่ สิบเอ็ด ก็ไล่ไปครับ อ่า อ่าก็ไล่ไปครับ ห้า หก ห้า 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 สี่ ห้า สาม ห้า สอง ห้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ สี่ เก้า สี่ แปด สี่ เจ็ด สี่ หก นะครับหรือจะคำนวณเอาก็ได้ครับอ่าบอกว่านะครับอ่าโลที่ สิบเอ็ด ก็ สิบเอ็ด นะครับไปลบหนึ่งนะครับก็จะได้ สิบ นะครับจากนั้นเอา สิบ ไปลบจำนวนตัวนี้ ก็จะได้ สองร้อยสี่สิบหก ครับอ่ะก็คือตัวนี้นะครับทีนี้ เขาเราก็ได้โจทย์มาแล้วนะครับโจทย์ตัวนี้เราก็จะได้ สอง สี่ หก หารด้วยตัวนี้เท่ากับหกนะครับอ่าเราก็นะย้ายครับย้ายไปย้ายมานะตัวนี้ย้ายมาฝั่งนี้ก็เป็นคูณนะครับแล้วย้ายหกกลับไปก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับสอง สี่ หก หารด้วยหกเท่ากับตัวนี้ สอง สี่ หก หารหกได้สี่สิบเอ็ดครับ เรารู้ว่าตัวนี้คือสี่สิบเอ็ดแล้วทีนี้ตำแหน่งของสี่สิบเอ็ดนั้นอยู่ตรงไหน <laughs> ตำแหน่งที่สี่สิบเอ็ดนั้นอยู่ตรงไหนนะครับทีนี้ตำแหน่งของสี่สิบเอ็ดนั้นนะครับก็มาดูครับ ตัวที่ใกล้เคียงก็คือนะครับ สามสิบหกครับนะตัวที่ใกล้เคียงคือสามสิบหกนะครับ หลักที่นะครับหลักที่หกนะหก หกนะครับสามสิบหก จากนั้นมันก็จะเริ่มต้นโลที่เจ็ดนะครับโลที่เจ็ดก็คือสามสิบเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ดนะครับ ซึ่งนะครับ แถวที่เจ็ดหลักที่หนึ่งก็คือสามสิบเจ็ดก็คือตัวนี้นะครับ ดังนั้นสามสิบเจ็ดถึงสี่สิบเอ็ดมีห้าจำนวนนะครับสามสิบเจ็ดถึงสี่สิบเอ็ดมีห้าจำนวนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าดังนั้นนะครับเราก็จะได้สี่เท่าไหร่ครับ อ่า ก็จะเป็นแถวที่เจ็ดนะครับหลักที่ห้านะครับก็คือแถวที่เจ็ดหลักที่ห้าเพราะว่ามันเป็นห้าจำนวนนะครับอ่าเราก็จะได้แถวที่เจ็ดหลักที่ห้า ทีนี้เขาบอกว่า a บวก b ก็คือห้าบวกเจ็ด เจ็ดบวกห้าได้สิบสองคำตอบก็คือสิบสองครับ อ่ะยากไหม ผมบอกว่าจัดไว้ยากมากนะ <laughs> นะอ่ะนะครับเหมาะสำหรับเป็นข้อสอบ All star อ่ะทีนี้มาดูข้อที่ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้านะครับอ่าก็เป็นการพูดคุยระหว่างการทดสอบความรู้ของคณิตศาสตร์มันมีคำตอบคำถามข้อละหกคะแนนกับข้อละเจ็ดคะแนนนะครับอ่าถ้าเกิดตอบไม่ได้ก็จะเป็นศูนย์นะครับกับคะแนนเต็มเท่านั้นประกาศผลแต่ละคนพูดว่า ฉันได้สี่สิบห้าคะแนนนะแค่นั้นก็เก่งแล้วฉันได้ ยี่สิบเจ็ดเองนะครับเหรอฉันก็ได้ยี่สิบเจ็ดเหมือนกัน อ่าคนนี้บอกว่าฉันได้คะแนนต่ำสุดเลยคือยี่สิบสามคะแนน มายบอกว่าฉันไม่ใช่คนที่น้อยที่สุดเพราะฉันได้ยี่สิบเก้าคะแนนนะครับ ทีนี้เวลาดูนั้นตัวนี้นะครับ ถ้าจะดูง่ายๆก็สร้างเป็นตารางขึ้นมาเลยเพราะจะดูง่ายขึ้นนะครับ อย่างเช่นนะครับถ้าเป็นไม่ถูกสักข้อหนึ่งนะครับก็เป็นศูนย์ครับถูกข้อหกคะแนนก็ได้หก ข้อสองคะแนนก็ได้สิบส อง สามคะแนนก็ สิบหก ยี่สิบสี่ สามสิบ สามสิบหก สี่สิบสอง สี่สิบแปด นะครับ แต่ว่าสูงสุดคือ สี่สิบห้า นะ ดังนั้นเราก็หยุดนะฮะตรงนี้ ถัดมาถ้าเกิดเขาถูกตัวนี้ หนึ่ง ข้อก็จะได้ เจ็ด นะ สอง ข้อ สิบสี่ สาม ข้อ ยี่สิบเอ็ด อ่า สี่ ข้อ ยี่สิบแปด สาม ข้อ ห้า ข้อก็เป็น สามสิบห้า หก ข้อ สี่สิบสอง เจ็ด ข้อ สี่สิบเจ็ด นะครับ อ่า ทีนี้นะครับ อ่า สี่สิบห้า นั้นนะครับ จะตรงตรงไหน ก็ตรงตรงนี้ครับ ก็คือได้นะครับ อ่า หก คะแนน สี่ ข้อนะครับ แล้วก็เท่าไหร่ครับ ได้ สาม คะแนน เออ เจ็ด คะแนน สาม ข้อนะครับ ก็คือ สี่สิบห้า ก็มีครับ เขาบอกว่ามีกี่คนที่พูดเป็นไปไม่ได้นะนะครับ ตัวนี้ก็พูดเป็นไปได้ก็ต่ายพูดถูกครับ พูดถึงคะแนนถูกต้องนะครับ อ่า ทีนี้ข้อที่สองก็คือ ยี่สิบเจ็ด ครับ ยี่สิบเจ็ด มีไหมมีครับ อ่า ยี่สิบเจ็ด มีนะครับ ถัดมานะครับ ยี่สิบสาม เรามีไหมไม่มีครับ มี ยี่สิบสี่ ครับ ยี่สิบสี่ มี ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ ยี่สิบสี่ ยี่สิบเก้า มีไหม ยี่สิบเก้า ไม่มี มี ยี่สิบแปด ครับ อ่า ยี่สิบแปด นะครับ ยี่สิบแปด แล้วก็ สามสิบ เลย ดังนั้น ยี่สิบเก้า ไม่มี ดังนั้นคนที่พูดคะแนนที่เป็นไปไม่ได้ก็จะมีอยู่ สอง คน ก็คือ ยี่สิบสาม กับ ยี่สิบเก้า นะครับ คำตอบก็คือ สอง ครับ อ่า อันนี้นะครับ ผมแนะนำก็ทำเป็นตารางเหมือนกันนะ เพราะไม่งั้นจะดูไม่ได้นะ จากนั้นมาดูข้อที่ สามสิบ ครับ ชั้นวางหนังสือ วางหนังสือค่าการโดยมีหนังสืออยู่ประมาณห้าประเภทนะครับ อ่า ผมก็ให้สัญลักษณ์เป็น A B C D E นะครับ จะได้ดูง่ายนะ มี ห้า ประเภทก็คือ A B C D นะครับ จากนั้นจัดหนังสือเข้ากล่องบรรจุ สิบสอง เล่มนะครับ โดยวิธีการนี้หยิบหนังสือมาวางบนชั้นก่อน แล้วก็สุ่มหยิบทีละเล่ม บนโต๊ะก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าหนังสือบนโต๊ะประเภทเดียวกันครบ สาม เล่ม ก็จัด สาม เล่มนั้นเข้ากล่องทันที ต้องประเภทนั้น สาม เล่มก่อนนะ เข้ากล่องนะครับ กล่องหนึ่งได้ สิบสอง เล่ม จงหาว่าจะหยิบหนังสือจากชั้นมาอย่างน้อยกี่เล่มเพื่อมั่นใจว่าจำนวนหนังสือที่จัดลงกล่องได้นะ มั่นใจว่าจัดหนังสือลงกล่องได้นะ นะครับ ในกรณีที่แย่ที่สุดนะครับ อ่า ผมก็ให้เป็น ห้า ประเภทนะ A B C นะครับ อ่า แบบแย่ที่สุดก็คือนะครับ สิบเอ็ด เล่มครับ เราก็จะเจอ สาม เล่มที่เหมือนกันฉบับและเล่มแรกนะ คู่แรก อันนี้กรณีที่แย่ที่สุดนะครับ ก็หยิบมา ห้า เล่มแรกเนี่ยไม่เหมือนกันเลย อ่า แล้วก็ ห้า เล่มที่สอง ก็ไม่เหมือนกันอีก อ่า เหมือนกันแค่คู่เดียวนะครับ ไม่ตรงกัน สาม เล่มเพราะเขาต้องบอกหยิบ ดังนั้นต้องหยิบมาอีกเล่มหนึ่งเป็น สิบเอ็ด เล่มนะครับ สิบเอ็ด เล่มตัวนี้ก็จะได้นะครับ ชุดแรกที่เป็น สาม เล่มเหมือนกันนะครับ จากนั้นนะครับหยิบหนังสือถัดมาครับ หยิบหนังสือถัดมาโชคร้ายมากเลยนะครับ ไม่ตรงกับ สี่ แบบก็คือไม่ตรงกับ A ถึง E นะ ไม่ไม่ตรงกับ B E D E นะครับ ก็คือไม่ตรงประเภท สี่เล่มที่เหลือนะครับ ดังนั้นเขาต้องหยิบมาอีก สาม เล่มนะครับ ก็คือได้ A เป็นหมดเลยนะครับ ก็จะเป็น สาม เล่มเดิมนะ ตัวนี้ สาม เล่มเดิม กับอีก สาม เล่มใหม่ก็จะได้ หก เล่มนะครับ ทีนี้อีกหยิบอีกทีก็โชคร้ายอีกครับ ไม่เจอประเภท B ถึง E นะครับ ก็ต้องหยิบ สาม เล่มอีกนะครับ ก็จะเป็น สาม เล่มเดิมบวก สาม เล่มใหม่ก็จะเป็น เก้า ครับ ทีนี้หยิบอีกทีนึงไม่ตรงกับ B ถึง E ใหม่ครับ ก็เป็น สาม เล่มอีกก็จะได้ นะครับ สาม เก้า เล่มเดิมกับ สาม เล่มใหม่ก็เป็น สิบสอง ดังนั้นนะครับ ต้องหยิบนะครับ เท่าไหร่ถึงจะมั่นใจว่าเต็มกล่องได้ก็คือ สามบวก สิบเอ็ดบวกสามบวกสามบวกสาม ได้ทั้งหมด ยี่สิบ เล่มครับคำตอบก็คือจำนวนนั้นก็คือ ยี่สิบ ครับ จบแล้ว <laughs> ข้อสอบ TEDET รอบ All star <laughs> ยากสะใจดีนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ